สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้มาพบกับลูกเต๋าเซลล์กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ หารถสวยๆนะคะ อย่าลืมนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์รถมือสอง ครบ วงจรนะอาณาจักรรถมือสองครบวงจรนะคะ อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ถ้าใครยังมาไม่ถูกนะคะ เปิด Google Map นะคะ เข้าที่กฤษฎากู๊ดคาร์ก็จะมาตรงที่แผนที่ของเราเลยนะ ปรึกษาการออกรถอยากซื้อรถมือสองรุ่นไหนดีรถกระบะรถเก๋งรถตู้เหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะคะ โทรหาเต่าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม โทรหาเต่าได้ที่สองเบอร์นะคะ ถ้าสนใจอยากจะปรึกษาการออกรถก่อนก็สามารถทักแชทหาแอดมินก่อนได้นะคะหลักๆเลย Facebook Twitter Line นะคะ YouTube นะคะ YouTube นี่แบบว่าทั่วโลกเลยนะคะ เข้า YouTube สามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราย้อนหลังได้หมดเลยนะคะสำหรับ YouTube วันนี้เต่ามากับรถสวยรถถูก ออปชั่นเต็มเนาะใครที่หารถแบบว่าเฮ้ยออปชั่นมันเยอะมากนะคะ ราคาถูกนะคะ ไม่จุกจิกนะคะ ขับสบายประหยัดน้ำมันนะคะ วันนี้เต่ามีมานำเสนอเลยหายากด้วยตัวนี้นะคะ Chevrolet Aveo หนึ่งจุดสี่ รุ่น แอล เอส ปี สองพันแปด ราคาถูกๆไปเลยค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท อยากจัดไฟแนนซ์จัดได้ จัดไฟแนนซ์จัดได้ ถ้าไม่อยากเสียดอกเบี้ยก็จัดนะคะ แต่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่เสียดอกเบี้ย ราคานี้คุ้มจริงๆนะคะ ไม่อยากให้ต่อบอกตรงๆนะ เพราะว่าซื้อมาก็กว่าจะซื้อเขาก็จีบกันนาน สีเต๋าบอกเลยไม่ต้องไปเก็บ ลูกค้าขาถามว่าเก็บสีไหมลูกค้าโทรมาน้องเต๋ามีผุไหมไม่มีผุค่ะ รถไม่ผุไม่ร่อนไม่ใช่รถน้ำเค็มนะคะ เครื่องยนต์แน่นแล้วก็ขับดีด้วยตัวนี้นะคะรถไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้วางเครื่องไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่น้ำท่วม ราคา แปดหมื่นเก้าพัน แบบว่าเสียดายเหมือนกันนะคะ แต่ก็อยากขายเนาะคืนกำไรให้ท่านผู้ชม แฟนเพจของเต๋ารอราคาถูกๆมาเมื่อไหร่จะมานะจะซื้อรถให้ลูกขับไปโรงเรียนไม่ต้องรถแพงมากเอาราคาถูกๆเบาๆนะคะ ราคานี้เอาไปเลยนะคะ Chevrolet Aveo แปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่เลยยางใหม่พร้อมล้อแม็กเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะ เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซีรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ยางนะคะ ขอบ สิบสี่ ยาง standard เดิมๆเลยออกศูนย์นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทอยู่ที่ไหนในกรุงเทพขับจัดส่งฟรีค่ะ จัดส่งฟรีในกรุงเทพนะคะ จัดส่งฟรีในกรุงเทพ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ระยะกิโลรอบๆเต๋าขอสงวนคันนี้ขอบอกลูกค้าก่อนว่าราคาเนี้ย เต๋าไม่จัดส่งฟรีทั่วประเทศเพราะว่าราคาเนี้ยเต่าขายพิเศษแล้วแต่เต่าจะจัดให้สำหรับใกล้บ้านอะอยู่ที่ไหนนี่สระแก้วเดี๋ยวขับส่งฟรีนะคะแต่นราธิวาส <laughs> แถวฝั่งใต้นะเต่าต้องขออภัยนะคะนัดรับรถดีกว่าคันนี้ขับดีขับถึงใต้ขับถึงยะลานราธิวาสขับกลับได้เลยเพราะลูกค้าเขาขับมาแล้วทดลองขับมาหมดแล้วขับดีขับเชียงใหม่เชียงรายแม่สอดขับไปเลย นะแม่ฮ่องสอนไปถึงขับไปเลยนะคะฝั่งอีสานก็นู่นเลยสุดเขตชายแดนเลยนู่นไปเลยนครพนมไปไหว้ธาตุพนมกันนะคันนี้ขับดีไปมาหมดแล้วเพราะว่าเจ้าของเขาดูแลรักษารถดีมากแล้วเขาไปทั่วต่างประเทศไปไปทั่วประเทศเลยสุดเขตชายแดนไปมาหมดแล้วเขาบอกคันนี้ขับดีมากๆนะอ่ะคันนี้เอาไปไม่ต้องทำอะไรนะคะกันศาสตร์ครบสี่บานมากันศาสตร์ครบสี่บานบางทีไปเจอราคาถูกๆบางทีอะไรไม่ครบก็มีนะจะบอกให้กันศาสตร์มีไม่ครบอันนี้ครบทุกอย่างครบต้องย้ำเลยว่าครบหมดนะคะฟิล์มมีเรียบร้อยแล้วนะคะมืดนิดนึงแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็ติดฟิล์มใสๆกว่านี้ก็ได้ก็ประมาณแปดสิบเนาะฟิล์มอ่ะ สีเห็นไหมคะไล่มาตรงสีแต่บอกเลยว่าสีคุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเก็บเพิ่มไม่ต้องทำอะไรแล้วสีคือมาแบบคุณเอาไปใช้งานได้เลยคันนี้แบบรถสวยมากรถไม่เคยถอดป้ายเป็นป้ายทะเบียนเดิมนะคะจากเจ้าของเขาเลยนะเดิมดูยังไงป้ายเดิมดูยังไงคุณขาป้ายเดิมคุณดูได้เลยนะคะตรงหมวดชกเชอต่อเต่าห้าสามสี่สี่หนึ่งตรงหมวดปีสองพันแปดเลยค่ะท่านผู้ชมอ่ะออปชั่นเต็มเต็มตรงไหน กุญแจรีโมทเปิดท้าย เปิดท้ายรีโมทได้เลยโอ้โห มันคุ้มตรงไหนคุ้มตรงที่ว่าออปชั่นมันเต็มนี่แหละสภาพสวยนี่ติดเพิ่มมามีจอมีจอถอย นะ มีอ่ะมีครบนะคะแล้วที่สำคัญรถไม่เคยติดแก๊ส คันนี้แบบคุ้มมากเลย Chevrolet Aveo รุ่น แอล เอส หนึ่งจุดสี่ ปี สองพันแปด ปีก็ไม่เก่า สภาพก็สวยอ่ะมาดูข้างหลังเก็บของก็ได้เยอะเห็นไหม โอ้โห คุณจะบรรจุอะไรคะข้าวกี่ถุงกี่กระสอบอ้าวบรรทุกไปเลยนะคะนี่ยางอลงอะไรยังไม่ได้แตะพื้นเลยเห็นไหมคะ spare part ยางอะไหล่อยู่ครบเครื่องไม้เครื่องมือมาครบเลยนะ พอเต่าเข้ามาแล้วเต่ารู้สึกถึงความแบบว่า นี่เห็นไหม ภายในเขาจะเป็นสีเห็นลายๆไหมคะเหมือนลายตุ๊กแกแต่ไม่ใช่นะลายสวยนะคะอ่ะลายมา ลายเบาะเขานะคะลายเบาะเขาเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นผ้าหุ้มนะเราสามารถถอดรูดซิปออกได้นะคะแกะออกได้ข้างในเป็นเบาะผ้านะคะโอ้โหคอนโซลใหม่มากเหมือนสภาพป้ายแดงเลย นี่นี่คือแบบว่า มันพร้อมอะรถคือรถราคา แปดหมื่นเก้าพัน อะเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน อะเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเห็นไหม สัญญาณถอยเกียร์ถอยมีจอมีครบหมดทุกอย่างนะคะแอร์เย็น เต็มแบบกระจกไฟฟ้านะคะ central lock แอร์แบ็กทุกอย่างแอร์แบ็กมีไหมตัวนี้ไม่มีไม่เป็นไรแอร์แบ็กไม่มีตัวนี้กระจกไฟฟ้า central lock ออปชั่นครบเต็มหมดทุกอย่างมีจอ Android มี จี พี เอส มีครบทุกอย่างเนาะเอาไปไม่ต้องติดอะไรแล้วไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน Chevrolet Aveo แปดหมื่นเก้าพัน บาทเห็นไหมคะสภาพภายในเข้ามาแบบกริบแค่ไหน คือท่านผู้ชมขารถเกียร์ธรรมดานี่นะคะเป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะคะใช้ได้ยาวๆเลยเกียร์ธรรมดาขับดีนะคะเพราะว่าเกียร์ธรรมดาของรถเก๋งเนี่ยเป็นเกียร์ที่ smooth มากๆนะคะไม่ว่าจะคลัตช์ไม่ว่าจะคันเร่งเบรกอะไรทุกอย่างนะคะเขาทำมาแบบเพื่อรถเก๋งนะคะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนอีกนิดนึง เป็นขวัญตาบางคนไปเจอรถ บางคนไปเจอรถแบบว่ารถไม่สวย เปิดห้องเครื่องมาเครื่องเยิ้มนะคันนี้ไม่มี ไม่มีเยิ้ม เครื่องสวยเครื่องเดิม น็อต ยังไม่แกะนะคะน็อตยังไม่แกะแล้วให้ดูอีกอย่างหนึ่งน้องนุ ให้ดูพวกลูกยางนะคะยางนะคะรถยุโรปปัญหาคือพอนานไปแล้วยางจะสึกตามอายุเนาะแต่สำหรับคันนี้นะคะ ยางทุกอย่างใหม่กิ๊บยังอยู่แบบสมบูรณ์แบบนะคะสมบูรณ์จริงๆเนาะราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้นะคะถูกมากๆนะคะกับสภาพรถแบบนี้นะคะ ไปถึงที่บ้านขัดเงารถให้อีกนะคะราคา แปดหมื่นเก้าพัน เราทำให้เหมือนราคาหลักล้านได้เลยสำหรับวันนี้เต๋าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ